สวัสดีค่ะ ร้านเจ๊โมบางกรวยเครื่องรางสายวัดหูช้างแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาให้ชมโยนีของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ ก็ตอนนี้นะคะทางร้านก็จะเหลือ เอ่อไม่กี่เนื้อแล้วนะคะ ก็จะมีเนื้องา เนื้อกระปังหา แล้วก็ไม้พยุงนะคะ ไม้มะยมตายพาย แล้วก็ ไม้ อะไรนะ ไม้งิ้วดำค่ะ ก็จะเหลือประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินก็จะมาให้ชมทีละเนื้อเลยค่ะ เรามาเริ่มดูกันที่เนื้อกระปังหาก่อนเลยนะคะ เอาเนื้อที่หายากที่สุดก่อนเลยค่ะ กระปังหานะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นโยนีของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ โยนีนะคะ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเครื่องรางที่เด่นในด้าน เมตตามหาเสน่ห์นะคะ ก็คือเป็นเสน่ห์เมตตาค่ะ แก่ผู้ที่บูชานะคะ ท่านใดที่ เล่นเครื่องรางนะคะ เล่นหาเครื่องรางน่าจะรู้จักกันดีนะคะ ว่าโยนีนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะนิยมบูชาคู่กับปาราคิกอะค่ะ อันนี้นะคะก็เกี่ยวกับเสน่ห์นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อกระปังหาค่ะ ก็เป็นของทนสิทธิ์นะคะ กระปังหา หลวงพ่อตี๋ท่านก็จะจานนะคะ หัวใจหญิง หัวใจชายลงบนเครื่องรางของท่านนะคะ นี่ค่ะ เป็นโยนีอักขระรอยจานของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อกระปังหานะคะ บอกเลยว่าอีกหน่อยนะคะ จะกลายเป็นของหายากมาก เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ ก็ผ่านมือมาน้อยมากนะคะ ผ่านมือแอดมินมาน้อยมาก อันนี้นะคะ ก็จะมีสองขนาดแบบนี้ สองตัวแบบนี้นะคะ ขนาดก็จะเท่าๆกันค่ะ เป็นเนื้อที่หายากนะคะ กระปังหานะคะ หายากกว่าเนื้องานะคะ ถ้าเป็นโยนีนะคะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นเนื้องาค่ะ รองลงมานะคะ ที่มีตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้องาแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะลักษณะแบบนี้เลยนะคะ อักขระรอยจานเต็มนะคะเนี่ยค่ะ ถ้าได้มาส่องอาจจะเห็นอักขระชัดมาก หลวงพ่อตี๋ท่านเขียนอักขระขอมโบราณแบบนี้นะคะ ก็เหลือแค่ตัวเดียวนะคะ เนื้องาตอนนี้ ก็ไม่ได้เข้ามาใหม่เลยค่ะ พี่ๆท่านใดที่ชอบของหายากของทนสิทธิ์นะคะ ก็ต้องเป็นสองเนื้อเนี้ยค่ะ เนื้องาและกระปังหาค่ะ ของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ นี่ค่ะ ก็ อันนี้จะเป็นเนื้องานะคะ แล้วต่อมานะคะ ก็จะเป็นโยนีไม้พยุงค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไม้พยุงแบบมีฐานนะคะ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอักขระรอยจานเดียวกันหมดนะคะ ของหลวงพ่อตี๋และวัดหูช้างค่ะ ลายมือเดียวกันนะคะ หลวงพ่อท่านก็จะลงแบบนี้ อันนี้จะเป็นไม้พยุงนะคะ เนื้อไม้ค่อนข้างแข็งนะคะ แต่หลวงพ่อท่านจารได้คมชัดมากๆค่ะ นี้ทางร้านเรารับประกันแท้นะคะ นี่เป็นลายมือของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ ท่านก็จะจารเป็นลงพระคาถาตัวเดียวกันเลยนะคะ เกี่ยวกับเสน่ห์ค่ะ แล้วก็จะเป็นไม้พยุงนะคะ ไม้พยุงแบบสีทูโทนนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ นานๆทีจะมีเข้ามานะคะ ถ้าเป็นสีทูโทนแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ หลวงพ่อตี๋ท่านก็จะจารปิโยเกี่ยวกับเมตตามหานิยมนะคะ ก็คือเป็นเหมือนยันประจำตัวของท่านเลยนะคะ ปิโย นี่นะคะ ท่านจะจารลงท้ายกับปลัดขิกของท่านนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ นะคะ อักขระรอยจานคมชัดนะคะ ของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ เนื้อไม้จะแข็งนะคะ แต่ว่าหลวงพ่อท่านจารได้ชัดเจนอย่างนี้เลย นี่นะคะ อันนี้จะเป็นไม้พยุงค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นไม้งิ้วดำค่ะ ไม้งิ้วดำตัวนี้นะคะ เป็นไม้งิ้วดำอุดงาตรงนี้นะคะ ฝังงา ตรงนี้ขาวๆนี่จะเป็นงานะคะ นี่จะเป็นตัวค่อนข้างใหญ่ค่ะ พี่ๆที่มีปลัดขิกตัวใหญ่นะคะ ไม้งิ้วดำตัวใหญ่เนี่ยสวยมากๆ นี่นะคะ ตรงนี้หลวงพ่อท่านจารเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าด้วยว่าเนื้อไม้ค่อนข้างใหญ่นะคะ ท่านก็จะลงเต็มแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ อักขระคมชัดนะคะ สวยมากๆ ท่านใดที่ชอบ อ่า อักขระจานมือนะคะ รับประกันได้ว่าถ้าได้ส่องอักขระของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างแล้วต้อง อ่า หลงในเสน่ห์รอยจานของท่านแน่นอนค่ะ อันนี้นะคะ พุทธคุณนะคะ หลวงพ่อท่านเสกเดี่ยวจานเดี่ยวนะคะ เป็นงานแฮนด์เมดทุกชิ้นนะคะ เครื่องรางของวัดหูช้างที่มีเสน่ห์เพราะว่าเป็นงานแฮนด์เมดทุกชิ้นจะมีแค่หนึ่งเดียวค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้งิ้วดำตัวใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีไม้งิ้วดำตัวเล็กค่ะ อันนี้จะเป็นขนาดกลางนะคะ ก็คือไม่ได้ฝังงาค่ะ อันนี้ นี่นะคะ พ่อท่านก็จะลงแบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วที่ลงก็จะเป็นหัวใจมหาเสน่ห์เลยนะคะ อันนี้จะเป็นไม้งิ้วดำค่ะ ก็ตัวขนาดกลางๆนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตัวเล็กย่อมๆหน่อยพี่ๆที่ อ่า อาจจะเป็นผู้หญิงหรือ อ่า ชอบมีปลัดขิกตัวเล็กๆนะคะ อันนี้ก็ใช้คู่กันได้ค่ะ ตัวเล็ก น่ารักมากค่ะ สวยนะคะ เห็นไหมคะ อักขระรอยจานก็เต็มตัวแบบนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะคะ หลวงพ่อตี๋ท่านจารได้งดงามมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้งิ้วดำนะคะ ตัวเล็กค่ะ เนี่ยค่ะ ไม้งิ้วดำก็จะมีสามขนาดนี้นะคะ จะเป็นไม้งิ้วดำนะคะ นะคะ ส่วนไม้มะยมตายพายนะคะ จะเป็นราคาเริ่มต้นของที่ร้านเลยนะคะ เพราะว่าจะออกวัดเมื่อเร็วๆนี้ก็มีนะคะ นี่นะคะ จะเป็นไม้มะยมตายพายค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อค่อนข้างจะขาวนะคะ แบบนี้เลย น้ำหนักเบานะคะ เนื้ออักขระรอยจาน แล้วก็จะมีแบบนี้ค่ะ ไม้มะยมเช่นเดียวกันนะคะ ไม้มะยมตายพาย เนี่ยค่ะ ตัวนี้อักขระจานเยอะมากๆนะคะ สวยงามค่ะ คมชัดทั้งตัวนะคะ ร้านเราจะเล่นของสวยสมบูรณ์นะคะ รับประกันได้ท่านที่ได้เช่าบูชาไปนะคะ รับรองถูกใจแน่นอนค่ะ นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นยุคเก่ายุคใหม่นะคะ ถ้าเป็นของที่แบบใช้มาจนช้ำแล้วอย่างเงี้ย เราก็จะไม่เอามาปล่อยบูชานะคะ เพราะว่าพี่ที่ได้ไปอาจจะไม่ถูกใจก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะเป็นของสวยที่ไม่ได้ใช้งานค่ะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นไม้มะยมตายพายนะคะ ตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจเช่าบูชาค่ะ สามารถสอบถามได้ค่ะ ที่ร้านเจ๊โมบางกรวย เครื่องรางสายวัดหูช้างแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเพจ Facebook นะคะ เครื่องรางสายวัดหูช้างแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สามารถสอบถามได้นะคะ กับเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ ก็จะมีทั้งเบี้ยแก้ประหลัดขิกนะคะ วัตถุมงคลส่วนใหญ่แล้วร้านเราก็จะเล่นไปทาง ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เหรียญเจ้าสัว นี่นะคะ ก็จะเป็นเครื่องรางของขลังนะคะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างล้วนๆเลยนะคะ ก็ท่านใดที่สนใจเช่าบูชาสามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง ค่ะ ร้านเจ๊โมบางกรวยค่ะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะคะ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง ค่ะ วันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ